เด็กเล็กก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องเสมอไป สามารถที่จะเรียนภาษาคอมพิวเตอร์ที่ภาษาสากลเขาเรียกว่า coding สืบเนื่องจากเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนี้ที่จะส่งเสริมให้เด็กไทยนักเรียนไทยตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด ต้องการ แล้วโดยเฉพาะคือยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ภาษาต่างๆเฉพาะเป็นภาษามนุษย์จึงไม่เพียงพอจำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาคอมพิวเตอร์หรือภาษาเครื่องแต่เด็กเล็กก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องเสมอไป สามารถที่จะเรียนภาษาคอมพิวเตอร์ที่ภาษาสากลเขาเรียกว่า coding หรือวิทยาการคำนวณนั่นเอง
เราไปมองถึงเรื่องประเด็นที่จะทำหลักสูตรของหลักสูตรใหม่ หรือหลักสูตรที่จะปรับปรุงที่จากอิงมาตรฐานไปเป็นอิงสมรรถนะเนี่ยก็เช่นเดียวกัน coding ก็เอามาใช้ตรงนี้ได้เหมือนกันว่าถ้าเรารู้ว่าเอ๊ะอยู่ๆทำไมเปลี่ยนหลักสูตรทำไมหลักสูตรที่มันเป็นอยู่มันไม่ดีตรงไหนมันไม่ตอบโจทย์อะไรพอเราบอกว่าเออมันไม่ตอบโจทย์เพราะว่าอิงมาตรฐานเนี่ยมันดูแค่เกณฑ์ขั้นต่ำแต่เราอยากได้คนคือทำเป็นให้เขาลงมือปฏิบัติได้มีสมรรถนะที่เห็นชัดเราก็จึงมาดูว่าเราจะปรับจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนที่ตรงไหนและเปลี่ยนอย่างไรเปลี่ยนตรงไหนก่อน นะ แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเปลี่ยนอย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาเอาหลักสูตรไปใช้เราจะต้องทดลองที่ไหนทำอะไรยังไงจนสุดท้ายเมื่อหลักสูตรที่เอาไปใช้แล้วเนี่ยมันดำเนินการแก้ปัญหาที่ว่าได้จริงไหมอันนี้ก็เป็น coding ที่ ที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เช่นเดียวกัน
ชุมชนนะคะก็จะมาให้คำแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติต่างๆของแต่ละสถานที่นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการอนุรักษ์ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆในจังหวัดด้วยค่ะ ค่ะชื่อกิจกรรมนี้นะคะคือ Coding ถิ่นอเจ้าค่ะ ที่ใช้ชื่อกิจกรรมนี้เพราะว่าโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนเจ้าฟ้าสร้างเนี่ยตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ มีเยอะแยะมากมาย เราก็เลยอยากให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดที่นักเรียนอาศัยอยู่ค่ะ ก็เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมา ค่ะวิธีการเล่นนะคะก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยเริ่มเดินจากจุดเริ่มต้นไปที่โรงเรียนเจ้าฟ้าสร้างนะคะโดยที่โจทย์แต่ละข้อก็จะมีเงื่อนไขกำหนดต่างๆกันนะคะนักเรียนเนี่ยก็จะต้องนำบัตรคำสั่งต่างๆมาเรียงต่อกันนะคะเพื่อให้สามารถที่จะ แก้ปัญหาแต่ละข้อให้ได้ตามที่กำหนดค่ะ ค่ะนักเรียนก็จะได้รู้จักสถานที่สำคัญต่างๆนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็ได้รู้จักการวางแผนการทำงานการแก้ปัญหาต่างๆอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ โดยใช้วิธีการแสดงสัญลักษณ์รูปภาพหรือข้อความต่างๆในการแก้ปัญหาออกมา นอกจากนี้แล้วนักเรียนเองเนี่ยก็จะได้รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะการ วางแผนการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะรู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็สนุกในการเรียนเขาก็จะรู้สึกอยากที่จะเรียนวิชานี้อยากจะทำกิจกรรมพวกนี้มากขึ้น
สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูกับผู้ปกครองแล้วก็ผู้อำนวยการในการนำ coding ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนกับนักเรียนเพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจให้เด็กของเราว่าเมื่อเขาโตไปแล้วเขาสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้แม้จะผันผวนแค่ไหนเพราะเขามี coding ที่จะแก้ปัญหาให้เขาแล้วขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขกับการเรียนแล้วก็นำกลับไปขยายผลให้เด็กนักเรียนของโรงเรียนของท่านต่อไปค่ะ